พี่เดินด้วยให้เราก็ acting อย่างเดียว โอเค ถ้าอย่างนั้นเราจะมีการตัดสินด้วยครับป้ายเยสโนเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ตัดสินว่าทีมไหนที่แบบสามารถสร้างเสียงหัวเราะให้เรา
อ่า
ด้วยว่าจะเป็นโจทย์ A โจทย์ B โอเค เริ่มเลยเพราะไม่รู้อยู่แล้วก็เดี๋ยวทีมเราแพ้เริ่มก่อน
เอางี้ส่งตัวแทนหัวหน้าทีมที่รู้สึกว่าเล่นละครเป็นโจทย์ทีมผมคือทีม
ผม
มีความแห้ง
ทีมนี้ก็ต้องเป็น AA อยู่แล้ว เอาเย่
แพ้แต่ยังไม่เริ่มเล่น แพ้ทุกรอบเลย
น้องเอจะเล่นแผ่นไหน โอเคแผ่นนี้นะเดี๋ยวพี่ครับแผ่นแรกครับเป็นของเอ อย่างนั้นเดี๋ยวเป่าอีกทีว่าใครจะเป็น
เอาอะไร เป่า
ของเอ โอเค ของเอนะ
ของเอ
ของเอ มีอะไรนะใครเป็นลูกค้าอยู่โอ้โหบอกให้คือธรรมชาติที่สุด ธรรมชาติเลย ใครเป็นลูกค้าเลือกให้ลูกค้า
ลูกค้า
ของโจทย์ของทีมนี้มีชื่อทีมไหมมีชื่อทีมไหม
ชื่อทีม
มีชื่อทีมไหม
พูดพร้อมกันนะชื่อทีม พูดชื่อทีมพร้อมกันนะ
ชื่อทีม หนึ่งสองสาม
ชื่อ
ชื่อ
แค่ชื่อทีมก็เจือนแล้ว
แค่ชื่อทีมก็เจือนแล้ว
เจือน
เนื้อเรื่องย่อของทีมเจือนนะครับ เรื่องย่อคือสองเพื่อนซี้
พร้อมกันนะต้องอ่านเรื่องเหรอ
ผิดเรื่องผิดเรื่องแล้วใหม่เนื้อเรื่องของทีมเจือนนะครับ เรื่องราวเป็นเรื่องในซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่แคชเชียร์เนี่ยชื่นชอบการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ และก็ต้องมาเจอกับความวายป่วงลูกค้าที่มาซื้อน้ำดื่มเนสท์เล่เพียวไลฟ์แต่ลูกค้าคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเรามาดูกันว่าลูกค้าและแคชเชียร์จะสามารถผ่านวิกฤตกองโจรยิ่งใหญ่ในครั้งนี้หรือไม่นะครับผมอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว set up เลยอันนี้เป็น
แล้วโจรนั่นที่อะไรพี่
โจรเดี๋ยวมาที่หลังไง
อ๋อ
จะมาปล้นที่หลังเพราะเป็นโจร
เรียบร้อยแล้ว
เสียงดัง
อ๋อ
เสียงดังกว่านี้
อ๋อ
แต่ก็ยังคงความเชื่องช้าของตัวเองอยู่
อ๋อ
เขาทำท่าเฝ้ามองลูกค้าที่กำลังเดินเข้ามาที่เคาน์เตอร์
กดโอเค
รับก่อน ลูกค้าเอบอกว่าเอาถุงผ้าด้วย เอาถุงผ้าด้วยไปเอาถุงผ้าด้วยเอาถุงผ้า
เอาถุงผ้าด้วย ไม่มี ทำไมอ่ะ ไม่มีถุงผ้า ผมเอาผมถือเลยก็ได้ เอาไปทิ้งเงินเองเลยงงแล้ว
ไทยเริ่มปวดท้องขึ้นเรื่อยๆเริ่มปวดท้องขึ้นเรื่อยๆเริ่มอยู่ไม่นิ่ง ขยับตัวเป็นจังหวะเพลงเบบี้ก่อนสักทีทีนี้แบบว่าอู้ แต่ก็ยังความ ที่ความเท่ความ cool ความ smart อยู่ ใครก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่คิดไปเลยผมปวดท้องพี่คิดไปเลยนะปวดท้อง
อะไรนะไม่ได้ยินเลยโจรคนนี้นี่ว่า
ทำไมโจรคนนี้เสียงมันทุ้มจังวะ
ผมเลยมา
แคชเชียร์เอตกใจและก้มตัวลง
เฮ้ย ไม่นะ
เขากลัวเสียงโจร
ตำรวจ
แต่ด้วยความสงสัย ทำให้เขาลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่า
ตำรวจ
ใครร้องเพลง มันหมดแล้วการร้องเพลงอ่ะ ใครร้อง
มา
เออช้าไปผมเร็วผมดีคุณเราไม่ทันหรอก
เดี๋ยวนะ ตกกันคือคัดเดี๋ยวคัด
หนังเรื่องอะไรเนี่ยผมอยากรู้
ไอ้ทีมันช้าทำไม ผมไม่ช้าเลยทุกคนนี้
แล้วผมก็เร็วอยู่คนเดียวเลยพี่ไม่เล่นกับใครเลยเนี่ย
คัดก่อนเลยเราไม่ช้าเราเป็นตัวหนุ่ม เราเป็นตัวหล่อๆเดินเท่ๆ
ช้ายังไงผมก็มี
ช้าทำไม
เรื่องด้วย
ไม่รู้ใครร้องเพลงอยู่ได้
ใครอ่ะ
ไม่รู้เสียงแปลกๆไม่รู้
คุณน่ะไม่แค่ใคร ใคร
เอางี้มีช้าคนเดียว
โอ้ยยังช้า
อันนี้ช้าอันนี้บทพี่ ส่วนเราหล่อๆบทพี่แล้ว ก็เป็นผู้กำกับเราก็ต้องโฟกัสให้มันถูกจุด
อ๋อ
ช้าบทอะไรบทเดิม หล่อๆเอาใหม่เดี๋ยวต่อจากเมื่อกี้นะครับ take ครับ take สอง and
ไม่มีก่อนฉัน
ทีเร็วโจรหนุ่มเดินไปที่น้ำแล้วหยิบขึ้นมาหนึ่งขวด
เอาไปคิดตังค์ก่อน
เอา ให้เขาหยิบเถอะเดี๋ยวไม่ลง
เอาไปแล้ว
โจรหนุ่มหยิบขึ้นมาหนึ่งขวดแล้วลองเปิดดื่มดู
ไม่มีของฉัน
เลิกร้องได้แล้ว เปิดดื่มดูโจรหนุ่มบอกแสดงอาการอร่อยสุดขีด ดวงตาเบิกกว้างอาปากค้าง ทำปากบอกว่าโอ้โหสดชื่นมากอร่อยแบบไม่เคยดื่มน้ำแบบนี้ที่ไหนมาก่อนอร่อยจะต้องยกนิ้วโป้งให้อร่อยจะต้องวิ่งกับพื้นจนกระโดดแล้วเต้นเพลงพี่บอกอู้
ไม่มีของฉัน
คุณจะช้าทำไม
ต้องร้อนข้างในหัวใจ
แคชเชียร์จั๋งก็เลยงงว่าแค่หมดท้องว่างงแล้วนี่ถึงกับอร่อยจนต้องขโมยเลยเหรอ
ไม่ต้องปวดอยู่นะพี่
จังหวะนั้นน้องไทยอาศัยจังหวะชุลมุนหยิบแพ็คน้ำที่ยังไม่ได้จ่ายเงินแล้วค่อยๆเดินย่อง ย่อง ย่อง ย่องพอย่องปุ๊บย่องไม่ไหวแล้ววิ่งแล้วเพราะว่ากลัวอึ้งมากออกไปจบบริบูรณ์ แม่ มีชื่อทีมยัง
Phutatchai บอกว่ามีแล้ว
อุ้ย ภู ทีมของภูเอแล้วก็ฮาร์ทชื่อว่า
สดชื่นแบบนี้
สดชื่นแบบ
สดชื่นแบบนี้
ส สดชื่นแบบนี้โอเคอ่ะเหมือนเดิมครับเราต้องเลือก character กันเนาะ เพื่อนที่คุณตำรวจอ่ะ ส่วนน้องฮาร์ทเป็นบริกรสุดหล่อ เหมาะกับผมสุดแล้ว บริกรสุดหล่อนี่จริงๆพี่ว่าเหมาะกับ character ทุกคนเลย
เข้าเลยเข้าทันทีเลย
เข้าเลยนะฮะ โอเคครับนี่บริกร มีหูกระต่ายด้วย บริกรมีหูกระต่ายแล้วคนอื่นเป็นท็อปอะไรฮะหัวร้อนก็ไม่ต้องใช้เยอะ
เอาไปใช้ปิดหัว
ส่วนพลังบวกเราก็ต้องคอยห้ามเพื่อนไม่ให้หัวร้อนเกินนะ อ่ะ มาพูดถึงบริกรหลุด มาพูดถึงเนื้อเรื่องย่อก่อนนะฮะเนื้อเรื่องก็คือสองเพื่อนซี้ก็คือน้องภูกับน้องเอเนี่ยเขาชวน ฟังเรื่องย่อก่อน ฟังเรื่องย่อก่อนไปฟินที่หลังได้ เอาไปไปฟินที่หลังได้ ทำให้ต้องเปลี่ยนจากคาเฟ่เดิมกลายเป็นคาเฟ่ใหม่ที่มันใกล้บ้านต้องเปลี่ยนคาเฟ่ใกล้บ้านเราไปดูกันว่า บริกรสุดหล่อคนนี้เนี่ยน้องฮาร์ทจะช่วยสองเพื่อนซี้ได้หรือไม่ โอเคงั้นเดี๋ยว พอ action ปุ๊บทำเป็นบรรยากาศเดิมๆในคาเฟ่ใหม่นั่งกันไปสองคนก่อน
โอ้ โอ้ ผมเป็นจำเป็นอยู่แล้ว
เราไม่มีอะไร
โอเคโอเคโอเค
ทุกอย่างไปวิกฤตไปแล้ว
อ๋อโอเค
ทุกอย่างไปถึงวิกฤตไปแล้ว
ได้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 
เพราะเมื่อกี้ก็โอ้ไม่ออกจริง
โอ้ไม่ออกจริง
โอ้ยชมจริง
จริง
character ณคาเฟ่ชื่อดังสองเพื่อนซี้ภูและเอเอเดินเข้าร้านมาด้วยความร้อนอบอ้าวอากาศที่ร้อนมากๆทำให้ทั้งสองคนเนี่ย มีอาการแปลกๆแล้วทั้งสองคนก็ร้อนสุดขีดแผ่มวลความร้อนเหมือนร่างกายแทบแหลกสลาย ร้อนอีก
ร้อนมาก
ร้อนกว่านี้ โอ้ ร้อนร้อนจริงร้อนจริง
ไม่ร้อนเหรอ
ภูจึงพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงโมโหว่าบริกรอยู่ไหนหิวน้ำ
บริกรอยู่ไหน อยู่ไหน
บีก็เลยน้องภูเอาใหม่น้องเอเอก็เลยพูดต่อด้วยน้ำเสียงสดใสร่าเริงทั้งที่หัวใจเต้นแรงว่า งง มันสคริปต์มันบ่อยนี่คือสคริปต์
ใช่ไหมผมชอบกินต้องขายแน่เลย
เออ
จริงด้วย แล้วจู่ๆครับบริกรสุดหล่อน้องฮาร์ทก็ออกมาค่อยๆเดินออกมาเหมือนพระเอกหนังยุค 90
Baby กอดฉันสิ
ไม่เอาแล้ว เดินช้าๆ slow slow เดินวนรอบเวทีเดินช้ามากเหมือนมีคนมากดรีโมท เดินมาเดินมาแล้วก็พูด ที่โต๊ะด้วยน้ำเสียงของมิกกี้เมาส์ว่าน้ำดื่มแล้วครับคุณลูกค้าที่น่ารัก เดี๋ยวพี่ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้เสียงไม่งี้จริง จริงมันบอกว่าพูดน้ำเสียงมิกกี้เมาส์
กินน้ำไปไหม
ส่วน Phutatchai ที่หัวร้อนรีบคว้าน้ำมาดื่มทันทีคว้ามาทันทีปึ๊บ โอ้โห ดื่มเข้าไปเขาก็ตกใจเพราะว่านี่ไม่ใช่น้ำที่เขาดื่มทุกวันตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนภูตกใจแล้วลุกขึ้นอีกครั้งพร้อมกับพูดว่านี่มันไม่ใช่น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์นี่
เฮ้ย นี่มัน ไม่ใช่ น้ำดื่ม ไม่ใช่เพียวไลฟ์
บริกรฮาร์ททำท่าตกใจแต่ยังคงเสียงมิกกี้เมาส์บอกว่านี่คือน้ำดื่มคุณภาพดีเลยนะครับ
น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์
น้องเอเอไม่รอช้าเลยพูดว่าถ้าเนสเล่เพียวไลฟ์ของจริงต้องมีหน้าสุดหล่อ13คนต้องสดชื่นกว่านี้อร่อยกว่านี้นี่มันไม่ใช่ครับ ไปบอกโคตรยาวมาก เอาใหม่ไปทีน้อยถ้าเนสเล่เพียวไลฟ์ของจริง
ถ้าเป็นเนสเล่เพียวไลฟ์ของจริง
ต้องมีหน้าสุดหล่อ13คน
ต้องมีหน้าสุดหล่อ13คน
ต้องสดชื่นกว่านี้
ต้องสดชื่นกว่านี้
อร่อยกว่านี้
อร่อยกว่านี้
แต่นี่มันไม่ใช่ครับ
แต่นี่มันไม่ใช่ครับ
บริกรหาทำท่ามึนงงตกใจตื่นตัวตื่นเต้นร้อนรน แล้วรีบวิ่งออกไปเพื่อไปหาน้ำให้คู่เพื่อนซีที่กำลังจะลุยอีกรอบ วิ่งออกไปวิ่งออกไป ทั้งคู่ยืนขึ้นพร้อมกันและพูดว่าจะเอาเนสเล่จะเอาเนสเล่
จะเอาเนสเล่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 
ทันใดนั้นบริกรสุดหล่อฮาร์ทเดินออกมาด้วยความตื่นเต้นดีใจแต่ก็ยัง slow อยู่ เดินวน
โลอีกแล้วเหรอ
Baby กอดฉันที
ทุกเรื่องมันมี
ต้องร้อนมันในหัวใจที่
โอเคเดินมาถึงหน้าทั้งคู่แล้วฮาร์ทก็พูดขึ้นมาว่าผมเจอแล้วครับ น้ำดื่มที่ได้รับการการันตีว่ารสชาติอร่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลุดไปเลยน้ำเมื่อกี้
ผม ผมว่าผมต้องดื่มก่อนเลย
น้ำดื่มที่ได้รับการการันตีว่ารสชาติอร่อย
อะไรนะ
ได้รับการการันตีว่ารสชาติอร่อย
ติดตก
คุณภาพดีครับ
ตี
ทั้ง A และ B ทั้งภูและ A รีบคว้าน้ำแล้วเปิดขวดดื่มน้ำอย่างดุดัน
แป๊บนะฮะอร่อยจริงคุณภาพดี จริงแต่นี่มันหน้าขุนพล
เย่นะ เอเล่นหน้าใคร เอหน้าตัวเอง เอหน้าตัวเองนะแต่ว่าภูมิเล่นขุนพลเปลี่ยนเลยฮะทีมงาน โทษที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 ไม่ใช่ฮะนี่เอฮะ
แต่ แต่
แต่ฮะทีมงานบอกว่าหน้าภูมิมาเป็นหน้าเอ แต่ อยู่ตรงนี้บอกได้ฮะ ทำท่าเหมือนมีสิ่งอะไรต่างๆ ทำหน้าตาเฟรชสดชื่นเหมือนดื่มน้ำที่ถูกกรองมาอย่างดีโอ้โหแววตาของความแข็งแกร่ง
แบบนี้
ความว้าวความปังความเลิศภูและเอพูดกันพูดขึ้นมาพร้อมกันว่า Nestle Pure Life อร่อย
เนสเล่เพียวไลฟ์อร่อย
ทันใดนั้นบริกรน้ำก็จับมือทั้งคู่ จับมือทั้งคู่ จับมือทั้งคู่ ไม่หมายถึงว่าจับมือยืนอีกฝั่งหนึ่ง จับมือทั้งคู่มองไปข้างหน้าด้วยแววตามุ่งมั่น ตั้งใจและทุกคนก็พูดพร้อมกันว่า
เว้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วทุกคนก็พูดพร้อมกันว่า Nestle Pure Life
เนสเล่เพียวไลฟ์
น้ำดื่มที่ชอบ
น้ำดื่มที่ชอบ
คุณภาพที่ใช่
คุณภาพที่ใช่
กับพวกเราบัตรสิครับ
กับพวกเราพลัสสิครับ
คัดจอ คนพิเศษผมอยากดูอีกทีไหม
อ่า
โอ้